โอเคครับผมก็ต้องขอเข้าสู่ <coughs> การชมกันเลยนะครับ ตอนนี้อยู่ผมนะครับกับการ โอ ที เอส Gamer ที วีนะครับทีนี้ ผมก็จะมาสุ่ม ผู้โชคดีเกี่ยวกับเอ่อ หกร้อย subscribe นะครับผมก็วันนี้วันเสาร์หรือแล้วด้วยนะครับก็โอเคก็เดี๋ยวนะ ตัวตัว ที่ตัวทีนี้ด้วยแล้วผม เต็มเต็มแล้วแหละ แล้วผมก็แล้วก่อนที่จะไปสุ่มนะผมก็ขอระยางนะครับผมก็ แล้วใครที่ไม่ได้ผมก็ต้องขออภัยในที่ดีด้วยกันนะครับแล้วใครที่ได้ห้าคนนี้นะผมก็สามารถติดตามทาง LINE เฟซบุ๊กผมได้เลยจะทิ้งลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผมก็โอเค ก็ถ้าพร้อมแล้วนะครับผมก็ไปชมกันเลยแล้วใครที่อยากได้ผมโปรโมทนะครับถ้าถ้ากระทืบไลค์คลิปนี้นะผมก็จะมาสุ่มอีกห้าคนนะครับผม แล้วกันเจ็ดแปดเฮ้ยแปดร้อยสิผมจะสุ่ม ทำแบนเนอร์นะครับผมอย่างที่ผม ชื่อ channel ใหม่นั่นแหละนะครับผมก็อาจจะสวยกว่านั้นหรือจะอาจจะไม่สวยกว่านั้นก็ขอโทษด้วยกันนะครับผมก็ไปถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยคอมเมนต์มีอยู่ที่ ที่ติดตามคอมเมนต์แรกกันเลยทีเดียวนะครับกระทืบก่อนขอบคุณที่กระทืบไลค์มาจนเจ็ดสิบหกไลค์เลยทีเดียวนะครับผม ดีใจมากก็ dislike ประมาณห้าอันนะครับก็ถ้าคนที่ dislike นะผมก็ ถ้า ไปไลค์นะครับมันจะมีสีเดียวกันนะครับโอเคไปชมเลย คนที่หนึ่งครับจะเป็นใคร ไปดูกันเลย เรียบคนนี้เลยนะครับผมโอเค นี่ครับ A I Y I Y A Gaming นะครับผมโอเค อย่าลืมนะครับผมมาคอมเมนต์แล้วก็ทัก LINE มาทักเฟซบุ๊กมานะครับโอเค คนที่ สองกันเลย นี่ครับ อาร์ พี จาก แซ ที วี ครับ นี่ครับคนนี้นะครับผมอย่าลืมนะครับคอมเมนต์มาด้วยแล้วกัน อย่าลืมนะคอมเมนต์มาด้วยนะครับผม ให้คอมเมนต์จากคลิปนะครับโอเค โอเคแล้วก็เลย เฮ้ย คิดถึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เย้สุดยอด ผม เดี๋ยวผมเข้ามาแป๊บนะครับผม โอเคแล้วรอแป๊บหนึ่งนะครับไม่แป๊บหรอกแป๊บลงไฟแล้วเลย เนี่ยผมก็คนที่สองได้ไปแล้วนะจากแพทไออาร์นั่นแหละก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยแล้วกันคนที่สามกันเลย Let's go ชูวับมาแล้วคนที่สาม อะไรวะ มิสเตอร์เกมฟรีและ มิสเตอร์เกมฟรี Channel นะครับผมนี่คนที่สามอย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็ทักเฟซบุ๊กหรือไลน์มาก็ได้นะครับ นี่เป็นคนแรก เอฟคนสี่ S C S C Z dot C H T V นะครับ ที่ก็อย่าลืมนะคอมเมนต์ด้วยแล้วก็ลืมนะครับผมทักเฟซบุ๊กหรือไลน์มานะครับแล้วแล้วก็ แล้วก็นะครับบอกว่าผมได้ผมได้นะครับผมโอเคแล้วก็ส่งหลักฐานมาด้วยแล้วกันแคปรูปตรงหน้าหน้าของคุณนะหน้ายูทูบเว็บบอร์ด นะครับโอเค นี่ครับ นี่อะไรวะ A S S Gamer ที วี F C V Web นะครับผม F C V Web F C คนสุดท้ายนะครับผมเป็นใครเป็นรุ่นกันเลย โอเคลุ้นลุ้นลุ้น แทนแทนแทน ดีใจด้วยล่ะ แต่ผมนี่คนนี้เลย A N Y I B Gamer Gamer นะครับผมก็คนนี้อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยกันถ้าคลิปได้ขอโทษด้วยกันนะครับโอเค คลิปนี้ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับโอเคลืมนะครับกระทืบไลค์คลิปนี้ถึง ห้าสิบไลค์นะครับผมจะได้มาสนุกกันต่อเลยนะครับ ที่ดีใช่ไหมโอเคใครที่ได้นะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็ทักเฟซบุ๊กหรือไลน์มาก็ได้นะครับ.